เสียงอ่านหนังสือปราบมารเล่มหนึ่ง ภาควิชาการ ตัวการสำคัญที่ทำให้เราไม่ตรัสรู้คือปิฎกของมาร เมื่อการรบของเราละเอียดยิ่งขึ้นไปแล้ว ทำให้เราทราบว่าเหตุใดเราจึงตรัสรู้ได้แค่ แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์เท่านั้น จะตรัสรู้ไปมากกว่านั้นไม่ได้หรือ และเป็นเพราะเหตุใดธรรมกายพระอรหันต์ของเราจึงมีขนาดหน้าตักเพียงยี่สิบวา ถ้าจะให้โตกว่านั้นจะทำได้เพียงใด การที่ธรรมกายของเราเล็ก จึงแพ้เปรียบมารเขามาก เรื่องนี้จะแจ้งแก่เราก็ต่อเมื่อรบในเหตุปิฎกให้เพียงพอสักระยะหนึ่งก่อน ความรู้เรื่องนี้จึงจะแจ้งแก่เราบ้าง การที่เราตรัสรู้ได้เพียง แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์นั้น มารเขายิ้มด้วยความพอใจ เพราะการตรัสรู้ได้เพียงแค่นั้นยังอยู่ในปกครองของมาร เขาจะทำอย่างไรแก่เราเมื่อไรก็ได้ เราพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิดก็จริง แต่เราอยู่ในปกครองของเขา เป็นเรื่องที่หนักใจของเรามาก วิชาธรรมกายนี้ยิ่งเรียนยิ่งแตกฉาน ก่อนนี้ผู้เขียนไม่รู้เรื่องอะไร เดินวิชาไปตามเรื่อง เห็นนิพพานโชติช่วงก็เกิดความพอใจ แต่พอไปรู้เรื่องอะไรเข้าเท่านั้น เกิดความหนักใจขึ้นทันที มารทำแก่เราปานนั้นหรือ มารเขาเอาปิฎกของเขามาซ้อนไว้ในปิฎกของเรา จนทางฝ่ายเราตรัสรู้ไม่ได้มีผลกระทบมาถึงพวกเราซึ่งเป็นชาวโลก ต้องกระทำบาปตามเครื่องบังคับของเขา แม้เราเข้าถึงธรรมก็ไม่อาจตรัสรู้อะไรได้มาก รู้เห็นอะไรได้มากไม่ได้ ประเดี๋ยวจะไปเห็นเรื่องราวของเขาเข้า แม้พระพุทธองค์เองเขาก็ไม่ยอมให้อายุยืนนาน หากอายุยืนก็คงตรัสรู้ทันวิชาของเขา อาจต้องมาทำวิชารบ สู้กับเขาไม่วันใดก็วันหนึ่งปิฎกของภาคพระมีดังนี้ ดวงทาน ดวงศีล ดวงภาวนา ดวงศีล ดวงสมาธิ ดวงปัญญา อธิศีล อธิจิต อธิปัญญา ปฐมมรรค มรรคจิต มรรคปัญญา โคตรภู พระโสดา พระสกิทาคามี พระอนาถา พระอนาคามี พระอรหันต์ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ธรรมกายพระอรหันต์เลื่อนเป็นพระพุทธเจ้า ปิฎกของภาคมารมีดังนี้ อภิชฌา พยาบาท มิจฉาทิฏฐิ โลภะ โทสะ โมหะ ราคะ โทสะ โมหะ กามราคานุสัย ปฏิฆานุสัย อวิชชานุสัย สักกายทิฏฐิ สีลัพพตปรามาส วิจิกิจฉา กามราคะ พยาบาท รูปราคะ อรูปราคะ มานะ อุทธัจจะ อวิชชา การแก้ อภิชฌา แก้ด้วยทาน พยาบาท แก้ด้วยศีล มิจฉาทิฏฐิ แก้ด้วยภาวนา โลภะ แก้ด้วยศีล โทสะ แก้ด้วยสมาธิ โมหะ แก้ด้วยปัญญา ราคะ แก้ด้วยอธิศีล โทสะ แก้ด้วยอธิจิต โมหะ แก้ด้วยอธิปัญญา กามราคานุสัย แก้ด้วยปฐมมรรค ปฏิฆานุสัย แก้ด้วยมรรคจิต อวิชชานุสัย แก้ด้วยมรรคปัญญา สักกายทิฏฐิ แก้ด้วยโคตรภู ศีลพัตตปรามาส แก้ด้วยพระโสดา วิจิกิจฉา แก้ด้วยพระสกิทาคามี กามราคะ แก้ด้วยพระอนาคามี พยาบาท แก้ด้วยพระอรหันต์ รูปราคะ แก้ด้วยตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า อรูปราคะ แก้ด้วยเข้านิโรธ มานะ แก้ด้วยตรัสรู้ในนิโรธ อุทธัจจะ แก้ด้วยตรัสรู้ในมรรค อวิชชา แก้ด้วยตรัสรู้ในมรรคนิโรธ ทุกข์สมุทัย แก้ด้วยนิโรธ มรรค ปิฎกเหล่านี้มารเขาพิสดารนิพพานภพสามโลกัน เข้าไปในเห็นจำคิดรู้ของเรา ทำให้เห็นจำคิดรู้มืดบอด ตัวมืดบอดเป็นตัวการสำคัญเรียกว่าอวิชชา เขาพิสดารเท่าไรมืด เท่าไรบอด เท่าไรแปดหมื่นสี่พันธรรมขันธ์ของมืดบอด เท่าไรอภิชฌา เท่าไรพยาบาท เท่าไรมิจฉาทิฏฐิ เท่าไรโลภะ เท่าไรโทสะ เท่าไรโมหะ เท่าไรราคะ เท่าไรโทสะ เท่าไรโมหะ เท่าไรกามราคานุสัย เท่าไรปฏิฆานุสัย เท่าไรอวิชชานุสัยธาตุ อนุสัยธรรม มาหุ้มเคลือบเอิบอาบปนเป็น ไว้ในเห็นจำคิดรู้ของเราไปทุกกาย ครั้นมาถึงกายธรรมคือโคตภูโสดาสกิทาคามี อนาคามีพระอรหันต์ เขาก็เอาอวิชชานุสัยทับทวีเข้าไปจนนับไม่ไหวกันทีเดียว มาพิจารณาธรรมกายพระอรหันต์ พระองค์รู้เห็นได้แค่ แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์เท่านั้น เกินจากนั้นไม่ได้ มารเขาไม่ยอม มารคืออวิชชานุสัยที่รู้สองเท่าของ แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์เขาไม่ยอม หากจะรู้เกินกว่า หากจะรู้เกิน แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ เขาก็มาปิดรู้บางญาณทัศนะ เรื่องมันอย่างนี้เราจึงช้ำใจนัก อวิชชานุสัยของมารมีแค่นั้นหรือ เขามีไปเป็นเถาชุดชั้น และอื่นๆอีก นับอายุธาตุอายุบารมีของอนุสัยธาตุอนุสัยธรรมไม่ถ้วน เขาแก่กล้าถึงขนาดไปยึดครองนิพพานของเรา เรารบกันกับเขาตราบเท่าทุกวันนี้ ก็เพราะเรื่องนี้ดังนั้นการคำนวณเรื่องปิฎกเราต้องเรียนไว้ด้วย หากเรารบเรื่องปิฎกไม่ชนะ ธรรมกายฝ่ายธาตุธรรมของเราไม่โตขึ้นตราบใด ตราบนั้นเรายังเป็นรองมารเขามาก พระองค์จะถอนถอยมาเปิดรู้เปิดญาณให้พวกเราเห็นธรรมก็ทำไม่ได้ มารเขามาสกัดทุกด้าน เราระลึกถึงพระองค์ พระองค์ทราบ แต่ก็มาไม่ได้ เราจะไปหาพระองค์ก็ไปไม่ได้อีกเขาเอาเหตุหลอกรู้ลวงญาณทัศนะมาต่อกล้องส่องญาณให้เราเห็นผิดๆเรื่อยไป เราถูกหลอกมาอย่างนี้นับชาติไม่ถ้วนแล้ว บัดนี้หลวงพ่อวัดปากน้ำมาชี้แจงเรื่องนี้แล้ว เราไม่มีทางเลือกอื่น จึงต้องตัดสินใจรบ การคำนวณเรื่องปิฎก การคำนวณท่านจะคำนวณอย่างไร แรกๆทำแบบธรรมดาก่อน ดูกำลังของเขาก่อน อย่าเพิ่งพลิกแพลงวิชามากนัก ถ้าเขาดับ เราก็ทำแนวนี้ต่อไป หากดับยาก เราจึงจะเพิ่มวิชาของเราขึ้นไปเรื่อยๆ หนึ่ง คำนวณแบบสุด สุดปกครองของต้น แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ ของต้นคิดวิชาอนุสัยธาตุอนุสัยธรรม ของปกครองย่อย ของปกครองใหญ่ สุดเขตธาตุเขตธรรมของปกครองใหญ่ สุดเหตุอดีต ปัจจุบัน อนาคต คำนวณไปเท่าไหร่ วิชาคำนวณไม่ซ้ำกันเลย รวมเป็นหนึ่ง จากหนึ่งนั้น นำมาแลบลั่น ดับละลายต่อไป คำนวณแบบสุด และเลยสลับกันไป สุดต้นกลางปลาย สุดอ่อนแก่หยาบละเอียด ที่ตั้งธาตุประกอบธรรมไว้แล้ว กำลังทำอยู่ และที่จะตั้งธาตุประกอบธรรมต่อไป คำนวณไปเท่าไหร่ แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ของธาตุคำนวณ ทำคำนวณ รวมเป็นหนึ่ง นำหนึ่งนั้นมารวมกันแล้ว รีบแลบลั่น ย่อย แยก ระเบิด ผ่า ดับ ละลาย คำนวณให้เลยรู้เลยญาณทัศนะ ที่ แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ของอนุสัยธาตุ อนุสัยธรรม ทำเหตุไว้แล้ว กำลังทำอยู่ และที่จะทำต่อไป นำหนึ่งนั้นมาแลบลั่น ย่อย แยก ระเบิด ผ่า ดับ ละลาย ต่อไป วิธีตั้งธาตุธรรม จากข้อหนึ่งและข้อสอง เมื่อดับเสร็จแล้ว นำมาประกอบธาตุธรรมใหม่ ปัญหาอยู่ที่ว่าเราจะประกอบอย่างไร ประกอบให้ได้อะไร และเมื่อประกอบขึ้นแล้ว ธาตุธรรมใหม่ที่เราประกอบขึ้นใหม่นั้นจะสู้มารได้หรือไม่ หากประกอบขึ้นแล้วมารเขามาดับได้อีก จะมีประโยชน์อะไร ต้องพิจารณากันก่อน และเมื่อประกอบขึ้นแล้วจะเอาไว้ที่ไหน การให้อยู่เช่นนั้นจะต้องทำอะไรบ้าง แล้วจะให้ใครปกครอง ผู้ปกครองควรจะเป็นใคร มีความสามารถจะปกครองได้หรือไม่ สรุปแล้วมีปัญหามากในชั้นนี้ แสดงวิธีประกอบธาตุธรรมก่อนเป็นตัวอย่าง วิธีที่หนึ่ง รบไปถึงไหนเมื่อเราดับมารได้หมดแล้ว ก็เกิดความใสไปทั่ว ใช้ญาณทัศนะของเรา รวมมาที่ศูนย์กลางกายของเรา ใช้ใจของเราหมุนขวาเป็นเครื่อง แลบลั่นละลาย ไปที่กำเนิดเดิมของดวงใสนั้น แลบลั่น ให้ธาตุหกคือ น้ำ ดิน ไฟ ลม อากาศธาตุ วิญญาณธาตุ ให้ใสอีกครั้งหนึ่ง เห็นว่าใสดีแล้ว ทรงใจนิ่งไปกลางดวงใสนั้น อธิษฐานให้เกิดดวงปฐมมรรคขึ้นมา กลางดวงปฐมมรรคให้เกิดดวงมรรคจิต กลางดวงมรรคจิตให้เกิดดวงมรรคปัญญา กลางมรรคปัญญาให้เกิดธรรมกายโคตรภูหยาบ กลางดวงธรรมของโคตรภูหยาบเกิดธรรมกายโคตรภูละเอียด กลางดวงธรรมโคตรภูละเอียด เกิดธรรมกายพระโสดาหยาบ เรื่อยไปจนกระทั่งเกิดธรรมกายพระอรหันต์ละเอียด แล้วรวมธรรมกายอื่นๆไว้ในดวงธรรมกายพระอรหันต์ละเอียด วิธีนี้ง่ายมาก ไม่มีฤทธิ์เดชอะไร เพียงแค่แสดงวิธีการให้ดู วิธีที่สอง เมื่อเรารบไปถึงไหนให้ใช้ญาณทัศนะของเรา รวมความใสทั้งปวงที่เรารบไปถึง รวมเป็นดวงใสมาไว้ที่ศูนย์กลางกายของเรา ตามวิธีที่หนึ่งนั้น เราจะทำดวงใสที่ได้ใหม่นี้ให้ใสจริงๆ มีวิธีทำอย่างไร ก่อนประกอบธาตุธรรมต้องให้ผ่านขั้นตอนให้เกิดความใสจริงๆ เพราะถ้าไม่ใสจริงๆธาตุธรรมที่เราประกอบขึ้นใหม่ จะไม่มีฤทธิ์เดชเท่าที่ควร ส่งใจนิ่งไปกลางดวงธรรมใหม่ ที่เรานำมาไว้ในศูนย์กลางกายของเรา กำหนดกำเนิดเดิมของดวงใสนั้น แล้วส่งใจนิ่งหมุนขวาไปที่กำเนิดเดิมนั้น หมุนขวาให้ธาตุหกเป็น เซฟ มัก แก๊ส กรด ไอ อสนีธาตุ ทบมาทวนไปเป็นอนุโลม ปฏิโลม เมื่อใสดีแล้วตั้งปฐมมรรค มรรคจิต มรรคปัญญา ส่งใจนิ่งกลางมรรคปัญญา อธิษฐานให้เป็นเครื่องธาตุตรัสรู้ธรรมตรัสรู้ไป แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ ตรัสรู้ไปสุดหยาบสุดละเอียดของต้น แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ กลาง แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ ปลาย แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ ให้เป็นเครื่องนับอายุธาตุอายุบารมี เครื่องธาตุตรัสรู้ธรรมตรัสรู้ นำเครื่องเหล่านั้นมารวมกันเป็นหนึ่ง ตั้งปฐมมรรค ตั้งปฐมมรรค มรรคจิต มรรคปัญญา นิ่งลงไปกลางมรรคปัญญา หมุนขวากำเนิดเดิมของมรรคปัญญา อธิษฐานให้ตรัสรู้ไปเท่าไร แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ เกิดธรรมกายโคตรภู นิ่งกลางดวงธรรมกายโคตรภู ทรงใจหมุนขวากลางดวงธรรม อธิษฐานให้ตรัสรู้ไปเท่าไหร่ แปดหมื่นสี่พัน ธรรมขันธ์ เกิดธรรมกายในลำดับต่อไป จนกว่าจะถึงธรรมกายพระอรหันต์ละเอียด แล้วก็นำธรรมกายเล็กมารวมไว้ในธรรมกายพระอรหันต์ละเอียด ตามที่กล่าวมาแล้ว วิธีนี้เป็นการสร้างกายด้วยเครื่อง เข้าท่ากว่าวิธีแรก ยังมีอีกวิธีที่ทำพิสดารมากกว่านี้ อย่างวิธีที่สองนั้น ถ้าเราพิสดารธรรมกายพระอรหันต์ละเอียด ออกไปเป็นเถา ชุด ชั้น ตอน ภาค พืช แล้วรวมเป็นองค์เดียวใหม่ และพิสดารออกไปอีก รวมใหม่อีก ให้มากเที่ยวขึ้น ก็คือ วิธีทำพระของขวัญของหลวงพ่อวัดปากน้ำนั่นเอง แต่การจะทำอะไรให้พิสดารออกไปนั้น ขึ้นอยู่กับผลการปราบมารเป็นสำคัญ ถ้าชนะแล้วเป็นต้องตรัสรู้ขึ้นจะทำอะไรได้ดีขึ้น หากไม่ชนะแล้วจำเป็นต้องใช้วิธีเดิมๆ พอดีพอร้ายของเดิมจะขาดหายไปอีกตามที่กล่าวนี้เป็นตัวอย่างเท่านั้น